เจอกันอีกแล้วเอาเจ้าอะไรนะกลังลอยเอาเป็นใจดีเลย Thank you เฮ่นน้าไรขอบใจ You want the well, Thank you Thank you ขอบใจเฮ่นน้าไรอ่าขอบใจก่อนอ่าขอบใจ What is your name Name is Ten. Ten? Why, beautiful name. It's there you, Name is Kim. Him. Him? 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 You have, uh, do ไปย oh, oh. <laughs> ังอ e ๋อกับบ้านอ๋อเร็วๆเอกระสัน ขนห้าสิบบาทเอา้ใจค่ะเดี๋ยวอาจารย์จะไปอันนั้นทายหันหนึ่งแล้วเราก็ออกมาเดูฟังแต่เข้าเอินซื้อหันเข้าใจนี่พิมพ์หูแล้วแม่ เสียงของค่ะเียงของคือี่กีนค่ะค่ะ,ะสามคนใช่รถขึ้นไแค่บอกเจ้าขึ้อไปแค่คนละรนอยเาวาขากับมาขอคืนรถกันนิดคืนรถเน้านี่ขาบริการให้เลยขอบริการเพิ่มโอเคค่ะอ่ย่าๆๆ้าอยาอ่าจับจับนั้นนึงมปตลาดลูกอ่านี่ไปโรงพยาบาลด้วยแล้วก็ ไปต่อยาเออไปไปต่อยาแล้วก็ถ้าลูกคนอยนี้คือหมอโ่วยให้ก็ได้เนอถ้าลูกโทรได้ลูกก็โทรมาเนอะที่มันจะให้ลูกไปห้ามแล้วก็เขาจะบริการลูกไปโลตัสหรือไปตลาดเนอะจ้าอดนี่แล้วก็จ้าวจ้าวสามคนสามร้อยเพคซี่ลูกสามร้อย เดียอันนี้อันนี้สามคนนี่ครัพอนะลูกค่อยค่อยมุนหรือกินเลยิดจเอจอกันอีกแล้วเอาเฮลโหลดีใจ One away, the Wag one away. <laughs> <laughs> one mayru. <I don't> <laughs> <laughs> you want? No. Yeah. Okay, hey. Thank you. you Thank you. Hiểu. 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 Yeah, we are Hiểu. Yeah. Hiểu. Ah, ดูด้วยนะยังยังอินช่าอเลมทุกท่านยูอ่ะค่ะดรเวลีมาสติกาแมนนี่ครับอ่าไอ้คุณส้มนี่เวรี่จากไหนครับฮะโอ้โหนี่อย่างนี้เลยนะอย่างละเลยเอาวุชิ่งเป็นใจดีเลยขอบใจเฮตนาไรขอบใจ You want it? ใช่ Teacher you want Thank you Thank you ขอบใจเฮตนาไร No. Ah, from Taiwan. Ah, from Taiwan. Yeah. Why are you going to go to Taiwan? Travel. Travel. Yeah. You with your teacher? Yeah. Your sisters? Uh, no, no, my uh, yeah, student. Okay. Yeah. Student. What, what subject do you teach in school? Subject. What subject do you teach in school? English. English? Yeah. Ah, good. You Thank know, you. He and me met an English teacher in Thailand. Really? สังงกิแมนข้อบปร,ปรดเอาชื่อชื่ออันอยูทูบอาาจตันเด้แค่สัางกิบน,นไหเ <c oughs> อ้าจับเน,นี่ยจับทยเขาบนทายยุงมพวนนี้เอ <c oughs> เอ <laughs> what is your name? Name is Ten. Ten. Right, oh, beautiful name. It's your name there is Jen. Him. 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 Yeah, Him. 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 is

you sure. want Uh, how much uh, times? Time how much times for uh, come come to Thailand and Laos for the one uh, hour? How many times? No, to no, one, one hour, one year. How much uh, uh, times for deal? Yeah. Yeah. yeah, for um, one year. Deal, deal. Uh, 100, 120. How much, time for how, the, much time? How, how much time for the... How much time for going to Laos, Thailand? Oh, many times! I travel in Bangkok and many, many places. And how much time for the... ถิ่นเต้นเนี่ยถิ่นเต้นจริงเนาะพูดพูดอังกฤษไม่เป็นมาถึงเรื่องแล้วอังกฤษไม่เป็นดูเขาพูดพูดไม่เป็นนะพูดคนเดียวกับการดีมากถูกใจดีมากแชร์แชร์ใจดีมากไปที่ไหนบ้างครับ No no today today we go to buy something in Lotap ถึงไหนถึงไฮเดรนโว กเป็นอได้ก no. ูกเลาวันท่ใครซักนมึงอย่ันเดียอย่ากเป็นเนี่ยงใรจะอน ตอนนี้รอนั่งราอยู่ที e มีคนเยอะนีอมีนี่ Beautiful Beautiful Girl Yeah Beautiful Yeah เหมืนเะไรเหมือนาะไรเหมือนอะไ First time for her All the time for the picture, all the video, all the time. No, no. We have to learn, study, everything. <laughs> yeah, not not all the time. but when we have time, we have. ทูแม็กวิดีโอโพสทูยูท b บอเฟนดูไลฟ์อันนี้นะคะพูดอะไรก็ไม่รู้กับโูแ่ดูฟังไมรู้เรื่องอาจารย์ก็เลยไปให้มแล้วเขาจะอัปเดตเขาไปของหมเขาจะไปเที่ยวโลตัสครั้งแรกที่จะได้ไป